สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
สวัสดีพี่น้อง
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง กับบ่าวหรั่งและกับบ่าวโตโน่ สิทอดไข่บ่ ทอดไข่คือใส่หม้ออันนั้นเลย
บ่ เพิ่นสิเฮ็ดไข่ดาวเลย
เฮ็ดไข่ดาวเนาะ ใส่หม้ออันนั้นบ่เดี๋ยวนี้
สูตรมัน สูตรมัน
สูตร โอ้ย พี่น้อง
เอาเลย เลย
พ้อกันในวันที่ 28 เดือน 11 2025 พี่น้อง ค่ำมาแล้วก็สิพากันทอดไข่ กินข้าวแลง กับสองหนุ่มเป็นคนเฮ็ด
หมายเลย
แซ่บๆ เลยมื้อนี้ ทอดไข่ ทอดไข่ดาวใส่หม้อพร้อม สุดยอดเลยไอ้โน่เราเฮ็ด
เออ สิกินนำอยู่บ่
โอ้ย เจ้าทอดจักอันเลย
สาม
สามก็สิกินหมดอยู่บ่
ได้อีกบ่
เอาอีกอันหนึ่งก็ได้ แล้วก็ยังเหลือต้มเป็ดอยู่พอดีถ้วยหนึ่งพี่น้อง อยู่กับหม้อทางไอ้โน่พู้นแหล้วเนาะ มีทอดไข่กับต้มเป็ดมื้อนี้ ตำบักถั่วเนาะ ไอ้โน่ตำบ่
เออ เชฟโน่ได้ตำบักถั่ว
เชฟเนาะ
มันจะสิแซ่บ
เออ ไอ้โน่สิตำบักถั่ว พอได้จ้ำ สุกแล้วบ่ไข่ดาว สุกเป็นที่เรียบร้อย เอาบักถั่วมาตำไว้ นี่ไข่ดาวน้องโตโน่พี่น้อง กินกับตำบักถั่วแซ่บๆ เลย หน่วยเดียวแข็งๆ เลย หาเบิ่งดูตู้เย็น มีบ่ เด้น่ะ ใส่ลุ่มนะ เออ ในใส่ก็เอาโลด อาหารแลงพี่น้อง
มีหัวกระเทียม
หัวผักเทียม มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกัน หลังจากเลิกแต่งานบุญ บุญก็บ่ได้ออกฮอดวัดซ้ำ บ่ได้ไปใกล้ฮอดวัด มื้อบุญก็ได้ เออ ไปอยู่ทางพุ้นแหละ ยืนทางพุ้น หาเบิ่งดูมีบ่พริกแดง ผู้ใดอยู่ลุ่มผู้มีบ่ ดึงออกมาเบิ่งดู เปิดหาเบิ่ง หาว่ามีอยู่ดอก หาว่า หรือว่าหมดแล้วบ่ ยัดเข้าก่อนติ
เฮาสิไปประเทศอินเดีย
ไปแล้วแหละ
ไปกับไผ
ไปผู้เดียว เฮาสิไปประเทศไทย
โตสิไปทำงานอยู่ไทยบ่
เฮาบ่ไปอินเดีย
ไปไสซะ
ไปเวียดนามบ่
เฮาสิไปไทย
สิไปไทย น้องโตโน่ก็สิไปทำงานอยู่ไทยแหละพี่น้อง
ยังบ่ทันได้ไปดอก
บ่
ซื่อ
เว้าซื่อๆบ่ เว้าแล้วว่าสิไป โอ้ จักเว้าแนวใด มื้อใดสิไป
บ่ ปีหน้า
โตก็อย่าปิ้นมาบังเฮาติ โตก็ยืน
ปีหน้า
ปีหน้าบ่
กินเกิดไทย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเบิ่งฝากชมแด่เนาะ ช่องเขยหล่า ส้มหยังโตใส่นี่เฮ้ย
ยังบ่ใส่
ใส่หมากนาว ใส่หมากกอกหมากนึง
ส้มปะแปะ
ส้มปะแปะมันก็สุดยอดแล้ว
หอม
เนาะเฮ้ย ไฟมันบ่เดือด มีซ่ำสิตุ้ย มีแต่น้ำมันเลย
มันบ่เดือด
ไฟมันบ่เดือด หาไม้มายัดใส่ ไม้ปิ้ง นี่พี่น้อง ทอดไข่ แล้วแต่ผู้มัก คือว่าแหละ มักกินน้ำมันก็กินไป แซ่บๆเลยพี่น้อง
ปลาแดก ลืมบอก
นี่งามแล้วงามแล้ว มีไผ่แล้วก็งามแล้ว โอ้ คัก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  โอ้ บักใหญ่เลย ออกแล้ว เอาพลิกเบิ่งพลิกเบิ่งพลิกเบิ่ง โอ้โห ขาดครึ่ง บ่เป็นหยัง ขอแต่มันสุกก็พอ นี่ได้สามตอน โอ้ ได้สามสี่ตอนเลยบาดนี้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย ทอดไข่อย่างแซ่บๆเลย ตัดภาพมาเบิ่ง ตำหมากถั่วน้องโตโน่
แซ่บหลาย
กรอบๆเลย เอาเฮ็ด พอแล้วเฮ้ย
อืม
พอแล้ว โต
พอดีแล้ว
พอดีส้ม ใส่หมดแล้วยังกะ
เออ
แป้งนัวก็ใส่แล้ว
เดี๋ยวชิมเบิ่งอยู่
อ๋อ ตกลงใส่หรือยังเฮ้ย เป็นได สุดยอด แซ่บ เอา ตักตักตัก คันแซ่บก็ได้ เป็นแนวใด ยังบ่ส้มบ่ มะนาวหมากหนึ่งบ่ส้มบ่เฮ้ย บ่จางพี่น้อง จางเนาะ ใส่ปลาแดกก่อนน้อยหนึ่ง น้อยหนึ่ง ใส่ลงไปนี่ มันอยากสิจางๆ น้องโตโน่ว่ะ
นี่ก็ได้
เออ แล้วแต่เจ้าผู้ตำแหละ ปลาแดกลงไป
พอดีเป๊ะแล้ว
พอดีเป๊ะ บัดนี้พี่น้อง พอดีแซ่บเลย ตัดภาพมาไข่เฮา โอ้ สุกแล้ว ไข่เฮาก็ได้ โอเคเลย อย่างงาม แจ๋วแจ๋วแจ๋ว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ทอดไข่ ตำหมากถั่วเนาะ ของแซ่บบ้านเฮา
แซ่บ
อาหารแซ่บ เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง ตัดภาพมาทางนี้ยังบีบมะนาวลงอีกอยู่ ปู๊ย คัก มะนาวหมดไปหมากหนึ่ง หมากถั่วสองสามผัก มะนาวหมากหนึ่ง ซ้ำสิแซ่บอีก ตัดภาพมาทางนี้ก็ได้
คักเลย
โอ้ ขนาดเลยพี่น้อง
แซ่บแล้ว
แซ่บๆเลย
พอดีแซ่บเลย
พอดีแซ่บยกโป้เลย ถึงเวลาตักแล้วบ่หรือยัง มะกอกนำลงไปอีก มันยังบ่อยากส้มปานใด โอ้ย
เออ
คักเป็นคัก
แซ่บหมดเลย
สุดยอดเลย
พอแล้ว
มาเบิ่งทางนี้ ไข่สุกแล้ว บัดนี้เอาขึ้นมาแล้วบาดนี้ นี่ อุ้ย งามๆๆๆ น้ำมันเยิ้มเลย นี่เห็นบ่พี่น้อง น้ำมันเยิ้มๆเลย ยามหนาวเฮาต้องกินน้ำมันแน่ ให้มันตุ้ย มันจั่งบ่ค่อยหนาวปานใด สะสมไขมันเด้ มันก็ต้องให้มันมีน้ำมันแน่เนาะ สะสมไขมัน จัดไป ทางนี้ก็แล้ว ตัดภาพมาทางนี้ก็เรียบร้อย ป๊าด คนเป็น 10 กว่าคน คนเป็น 10 กว่าคนตำหมากถั่ว อ้อเยาะเลย จ้ำคนละ 2 บาทก็หมด
มัน
มันมีเท่านี้บ่เฮ้ย หมากถั่ว
มัน
มันมีเท่านี้บ่
เออ
มันมีเท่านี้ก็ตำเท่านี้
มันจั่งแซ่บ
จ้ำคนละ 2 บาทเนาะ มันจั่งแซ่บ
ถั่วเต็ม
พี่ คักคักคัก
นี่
เออ อันนี้ก็มีจักตอนเลย
สาม
มีสามตอน ทอดไข่เฮาก็เลย
ไข่ก็เมียข่อยทอด
<laughs> สุดยอดอีหลีสองหนุ่มเฮา ของแซ่บ ของแซ่บ
แซ่บแซ่บ คักอีหลี
คักอีหลี คลิปนี้ก็สิขอลา เอาหมดเลย ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี